สวัสดีครับ ขณะนี้จะพามาชมพระอาทิตย์ตกดิน ที่บ้านแม่นินคี ตำบลแม่สอง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากนะครับ ตอนเย็นพระอาทิตย์ตกดินที่นี่สวยงามมากนะครับ จากจุดนี้จะมองเห็นแม่น้ำเมยที่ไหลผ่านในหุบเขานะครับ ฝั่งแม่น้ำเมยที่พระอาทิตย์ตกจะเป็นเขตรัฐกะเหรี่ยงนะครับ บรรยากาศยามเย็นสวยงามมากนะครับ มุมนี้บรรยากาศสุดยอดมากนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมากนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าทางฝั่งรัฐกะเหรี่ยงนะครับ ยามเย็นบรรยากาศสุดยอดมากนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ และนี่คือจุดชมพระอาทิตย์ตกที่บ้านแม่นินคี อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากครับ